งบประมาณระยะเวลาในการของงบประมาณใช้เวลาเท่าไหร่ครับที่คิดว่า
คือของเข้ามาเนี่ยผมว่ามันมันไม่มันมันไม่ช้าหรอก แต่มันกลัวการก่อสร้างเนี่ยครับเพราะการก่อสร้างมันปูนล้วนๆเลย
คือคือเท่าที่รู้เนี่ยนะครับคือการของงบประมาณเนี่ยจะต้องขอภายในเดือนสิงหาคมปีนี้
ครับ ไอ้ ประปาเนี่ยก็จะมีก็จะมีงบ ส่วนส่วนหนึ่ง
สำรองไว้
สำรองไว้ครับแต่ว่า
ตอนนี้อ่าโอเคแต่หลังจากขอไปสมมติประมาณถ้าไปได้เอาปีงบประมาณหกห้า หกหกเอาหกหกดีกว่าช้าหน่อย
ไม่ไม่ถึงเราไม่ถึงหกหก
ไม่ถึงอ่าโอเคคราวนี้อ่าหกห้าปีหน้าก็ก็ได้ ระยะเวลาในการจะวางท่ออันนี้คือวางท่อในบ้านทั้งหมดยังไม่ยังไม่พูดถึงเข้าบ้าน
อ๋อเข้าเข้าครับคือทุกซอยมีมีมีท่อเข้าไปหมด
ก็ไม่ทราบว่าเข้ามาแค่หน้าบ้าน
เอาภายภายในเราเราไม่ยุ่งครับภายในนะเหมือนไฟฟ้าครับ
อ่าก็นั่นแหละตอนนี้อ่านี่คือคือปัญหาคือตรงนี้
คือ คือ
คือถ้าจะให้ประปาทำให้ด้วยในในบ้าน
เอาเราเราเราไม่มีระเบียบรองรับนั่นนะฮะ
ไม่ไม่ ไม่คือถ้ามีบริษัทในที่รับทำโดยที่ว่าไม่ต้องถูบ้าน
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีใครกล้าครับ
ต้อง ทำรอยแล้ว ถูกไหมครับต้องทำรอยเนี่ยที่ผมว่าเนี่ย
คืออย่างของลุงพูดอะถูกผมเชื่อว่าถ้าเปิดระบบเข้าไปเนี่ยภายในจะรั่วเยอะกันครับเพราะว่าเคยเราเคย เอ่อไอ้หนองตมพิรามนะฮะแต่ก่อนอ่ะเอ่อมีปัญหาครับทุกบ้านก็ต้องมีปั๊ม
ขอบคุณนะ ถ้ารู้ละเอียดนี้ก็ ดีแล้ว
เมเยอร์ตลอดนะแต่พอเราไปสร้างตรงตรงพรหมพิราม อัดน้ำไปอัดใหญ่นะอัดน้ำไป เออมันจะมีปัญหากันสองสามเนี่ยหลุดหมด มาเพราะว่าเขาเขาเขาสร้างบ้านเขาทากาวไม่ดีเสียบดีเฉยแรงดันมันเยอะ ดีต่อ
ผมผมขอแทรกนิดหนึ่งนะฮะผมขอบคุณอบตมากนะจำคำพูดของในหลวงได้ไหมว่าการขาดทุนคือกำไรของเรา แค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับดังนั้นครับสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเราจะวางแผนเรื่องการทำหลักฐานความเห็นให้นะครับถ้าเกิดอาจจะรบกวนบางบ้านที่ไม่ค่อยได้อยู่อาจจะต้องฝากสังเกตด้วยว่าแล้วเราจะเจอติดต่อเขาอย่างไรนะครับเรื่องที่เราจะทำหน้าที่ให้เพื่อทำหลักฐานอย่างชัดเจนให้การประปาได้รับข้อมูลนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเป็นการรบกวนท่านก็ขอโทษด้วยว่าอาจจะต้องสังเกตกันหน่อยนะครับถ้ายินดีครับยินดีครับดังนั้นครับอดเสียไม่ได้ ตามที่เราเดินหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วใครมีความเห็นไม่สอดคล้องบ้างไหมครับ เชิญครับพี่
จากวันนี้ไปจนกว่า
ก็อาจารย์
มาติดตั้งนะฮะ
ผอโรงเรียน หนึ่งสมอแข
ครับผม
เชิญครับอาจารย์อย่ามาสนับสนุนนะ
อ่าสวัสดีครับอ่าผมว่าที่ร้อยโทมนนท์ศรีเดือนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมอเขผมมาอยู่ หมู่บ้านชินราชเนี่ยเจ็ดปีแล้ว อ่าขึ้นปีที่แปดผมบอกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าประชาพิจารณ์เนี่ยผมก็เพิ่งยกเลิกน้ำประปาภูมิภาคที่โรงเรียนวัดสมอเขไป ผมไม่อยากจะบอกปัญหา แต่ว่าผมบอกว่าขอให้เนี่ยอบตเนี่ย ทำน้ำให้มันดีแล้วค่อยทำวิชาพิจารณ์ทีหลังว่าเราจะเอาหรือไม่เอาประปาภูมิภาคดีกว่า เอาให้รวดเร็วเพราะว่าผมว่าประปาที่อยู่ข้างนอก อบตข้างนอกบริหารได้ดี อบตสมอเขผมเชื่อมั่นว่าจะทำได้ให้น้ำมันดีถ้าน้ำไหลแรงน้ำไหลดีอะไรดีค่อยมาทำประชาพิจารณ์ดีไม่ต้องเอาประปาภูมิภาค มาตรงตอนที่มันมีวิกฤตอยู่ตอนนี้ ขอให้เอา ผมเชื่อมั่นครับให้พี่แต่ทำน้ำให้ไหลแรงๆเลยปุ๊บแล้วค่อยมาอีกทีว่าจะเอาหรือไม่เอา
กี่วันคะที่จะทำประชาสัมพันธ์
ครับผมอ่าเอากี่วันอะไรอย่างนี้เลยครับ
เอ่อจะประมาณกี่วันคะที่จะประชาประชาสัมพันธ์แต่ละคนแต่ละหลังได้ว่าใครจะเอาไม่เอาเนี่ยค่ะจะได้รวบรวมหลักฐานจะได้เร็วขึ้น
เอาน้ำผมว่า
อาจารย์มณฑล
ไม่ต้อง ครับบอกว่า
ครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ
ครับ
ยังไม่พลิกวิกฤตณวันนี้หรอก เพราะว่าแผนงานการประปาท่านก็บอกแล้วว่า
ครับ
ในเรื่องของการสำรวจออกแบบการของมาอย่างน้อย ก็น่าจะหลายเดือน
ถ้าน้ำมันไหลแรงปุ๊บทุกหลังเนี่ยก็มาทำจามอะไรที
นะ ครับ ดังนั้นครับแนวคิดเหล่านี้การที่ท่านมารวมกันแบบชัดเจนแบบนี้การที่มีท่านผู้จัดการมาอธิบายเหล่านี้หาโอกาสยากนะครับดังนั้นสิ่งนี้เป็นข้อมูลในการที่เราจะพิจารณาถึงความเหมาะสมครับนะครับตามที่มีความเห็นข้างเคียงว่า น่าจะทำน้ำดีขึ้นเราก็ทำอยู่แล้วในช่วงที่ยังไม่ได้ไปสู่คุณภาพเราต้องทำให้ดีขึ้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำให้ดีขึ้นถือว่าเราขาดความรับผิดชอบดังนั้นก็เป็นไปตามที่อาจารย์มณฑลพูดถึงว่าอย่างน้อยเราก็ทำนะครับแต่ในส่วนของการที่จะมีความเห็นเนี่ยเป็นความเห็นที่ทุกคนได้มีข้อมูลตรงกันพร้อมกันตัดสินใจได้ณวันนี้ที่ผมเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะคิดไปสู่การภาคหน้าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะพี่นะความเห็นของอาจารย์มณฑลก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธเราต้องทำต่ออยู่แล้ว การที่เราทำต่อเนี่ยมีโอกาสแทรกด้วยการตั้งคณะกรรมการประปาหมู่บ้านด้วยซ้ำที่ผมว่าแทรกด้วยรับเงินหนึ่งล้านไปได้ด้วยจัดการตัวเอง การประปาก็เดินหน้าไปเมื่อไหร่เสร็จก็ค่อยว่ากันนะพี่นะเป็นเรื่องที่ดีครับพี่ ท่านผู้กองผู้เข็มว่ามีระบบการกรองอะไรก็เอามาใช้ได้ในระหว่างที่ยังไม่ได้เลิกระบบไหมครับก็แทรกเข้ามาได้ทุกอย่างต้องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนาะ เอ้าครับผม
ครับ
พี่เชิญครับเห็นว่ายกมือเมื่อกี้
ขอจะขอ
แสดงความคิดเห็นครับนิดเดียว ในตอนนี้ฟังเสียงส่วนใหญ่ อยากได้ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ อันนี้เราก็อยากให้ขั้นตอนท่านจะเริ่มประชาพิจารณ์ให้พวกเราได้เมื่อไหร่ครับ
ต้องให้เขาพูด
ส่วนที่จะดูแลต่อไปอบตหรือ
เราชาวบ้านจะ
ชั่วคราวก่อนนี่นะครับ
ข้อมูลอีก
ก็ ก็ท่านก็ดูแลต่อไป แต่ว่าถ้าท่านเริ่มช้านะครับ เริ่มขั้นตอนทำให้เราลงชื่อ ที่จะลงชื่อเนี่ยว่าเราจะเอาประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยครับ อยากให้อบตเริ่มดำเนินการในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ จะได้ไหมครับ
ผม ผมขออนุญาตครับเมื่อสักครู่ผมผมอนุโลมขออนุญาตอนุโลมนะครับว่าผู้ที่เซ็นชื่อในวันนี้คือคนที่เห็นด้วยที่ใช้ประปาหมู่บ้าน
ได้เลยครับได้เลย ถ้าเป็นขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ
แล้วตอนที่หนึ่งณตอนนี้ใครเซ็นชื่อตรงนี้ก็ถือว่าเรามีความเห็นที่ชัดเจนตรงกันนะครับผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วตรงไหนที่ท่านไม่ได้มาที่ใครไม่มาเราจะดูบ้านเลขที่ที่ไม่ได้มาแล้วเราก็จะวิ่งไปหาเขาดีไหมครับ ดีครับ ทำให้เร็วที่สุดครับ ครับผม หัวจะบอกว่าเป็นความเห็นที่ยินยอมใช้น้ำประปาส่วนภาคเนาะ โอเคแล้วเซ็นชื่อมาบ้านใครก็เซ็นชื่อมา เอาไหมครับถ้าเอาครับขออนุญาตด้านนอกด้วยยกมือหน่อยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่วีรวัฒน์หนีแล้วเหรอด้านนี้ ร้อนมีอะไรเชิญครับเชิญต่อครับ
ครับถ้าสอบถามครับระหว่างที่ระหว่างรอประปาของภูมิภาคครับ อบตครับเห็นได้ค่ะ ปัญหาหลักๆมันคือการไม่ maintenance ไม่บำรุงรักษาเนาะแล้วเราจะมีแผนหรือแผนการอย่างไรครับในการดูแลบำรุงรักษามีการกดเช็ครายวันไหมรายสัปดาห์รายเดือนรายปีคุณจะ maintenance อะไรมันเสียยังไงตรงไหนจะ maintenance ไงระหว่างรอครับ
เบื้องต้นเราตั้งไว้สองระยะระยะช่วงนี้เราใช้เจ้าที่อบตลงมารับผิดชอบแต่ละวันแต่ละจุดวางแผนเดี๋ยวผอ.กองช่างจะวางแผนเจ้าที่มาดูให้นะครับ ถ้าไป เราจะเดินหน้าตั้งกรรมการประปาหรือเราจะสร้างผู้รับเหมามาดูไม่ใช่ผู้รับสร้างผู้ที่มาดูแลเหมือนกับนายยุทธเจริญผลแต่เอาคนที่ท่านคัดดีๆหน่อยเพื่อเขาจะได้นะครับ เดินทั้งลักษณะนี้เพื่อจัดการดูแลไม่ให้ติดขัดถ้าตรงไหนใกล้บ้านท่านแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดต้องรีบส่งข่าวนะครับช่วยดู ดูดูแล้วเหมือนกับเป็นการรบกวนหลายท่านเริ่มขยับออกแล้ว ท่าน
ยังไม่
ท่านผู้การสมเกียรติครับท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เชิญครับท่านผู้กองผู้กองที่ว่าของดีมาฝากอะไรเป็นเวลาท่าน
ครับ เชิญ มีข้อมูลอีก อีกมุมหนึ่งนะที่อยากให้พี่น้องชาวชินราชได้รับทราบนะ ปัญหาของ ระบบน้ำของเราทุกวันนี้ที่มันไม่ไหลเนี่ยมาจากระบบกรองน้ำนะ อันนี้คือเจ้าของนวัตกรรมแห่งชาติ ระบบกรองน้ำครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีสจสวัสดีปลัดและก็นายกและก็ผู้จัดการประปาและก็ทีมงานด้วยนะ สวัสดีพี่น้องที่ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับเอ่อขอเวลาสามนาทีนะ เอ่อผมชื่อศิระขันยศนะครับเอ่อเป็นเจ้าของนวัตกรรมประปาที่ไม่เคยมีมาเลยในประเทศไทยร้อยสามสิบกว่าปีนะฮะผมเป็นคนเดียวคนแรก ผมจะบอกว่า ระบบประปาที่มีอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้นะฮะ เครื่องกรองน้ำมีปัญหา เนื่องจากขั้นตอนการทำการกรองน้ำก็จะใช้กรวด ก้อนใหญ่เรียงขึ้นมาหาทรายเล็กๆเสร็จแล้วใส่น้ำเติมลงไปข้างบน สาร ที่แขวนลอยอยู่ในน้ำทุกประเภท ไม่ว่าจะตะกอนดินตะกอนสนิมทุกอย่างจะถูกตันอยู่ด้านบนหมด แล้ววิธีแก้ไขปัญหาเขาก็จะใช้วิธีการ ดันน้ำกระทุ้งถ้าไม่เข้าใจก็จะมีปัญหาถึงเข้าใจก็จะใช้เวลานานใช้คนเยอะ อย่างน้อยต้องมีสองคน ผมก็เลยทำการวิจัยและก็ประดิษฐ์เครื่องกรองขึ้นมาใหม่จนได้รับ ขึ้นทะเบียนเป็นนวัตกรรมไทยนะฮะ คือผมใช้คนคนเดียว ใช้สารกรองครึ่งหนึ่งคือค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งของที่จะทำเครื่องกรองน้ำปัจจุบัน ที่มีอยู่เนี่ยฮะ ทุกอย่างครึ่งหนึ่งหมดเลยรวมถึงค่าไฟถูกกว่า เดิมประมาณห้าเท่า เนื่องจากปัจจุบันที่ใช้อยู่เขาเขาใช้แรงดันของ ปั๊มน้ำดันน้ำผ่านเครื่องกรองเพื่อที่จะเอาน้ำใสมาให้เราใช้แต่ของผมผมจะใช้แรงดึงดูดของโลกเข้าไปทำงานนะฮะทีนี้รายละเอียด ผมคง คิดว่าคงคงจะคงจะไม่มีพี่น้องได้ฟังมากกว่านี้นะฮะถ้าอยากลงรายละเอียดในเรื่องกว่านั้นผมอยากขออธิบายให้กับ พ่อแม่พี่น้องตัวแทนพ่อแม่พี่น้องสักสามสี่คนนะฮะบวกกับกองช่าง และก็เจ้าหน้าที่อบตเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด ค่าใช้จ่ายของผมถูกกว่ากรม ทรัพยากรบาดาลและก็ของท้องถิ่นก็คือของอบตค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างประปาเราถูกกว่าห้าเท่า ห้าเท่านะถ้าปกติเขาจ่ายเงินไปซื้อหรือก่อสร้างระบบกรองใหม่เนี่ย ถ้าขนาดสิบคิวต่อชั่วโมงสำหรับหมู่บ้านที่มีประชากรประมาณสามร้อยครัวเรือนเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายประมาณสามล้านเก้าแสนของผมใช้เงินห้าแสนนะฮะ ผมได้เงินห้าแสนด้วยเงินห้าแสนท่านจะได้เครื่องกรองน้ำที่สามารถผลิต ชั่วโมงคือหนึ่งหมื่นลิตร ทุกๆหนึ่งชั่วโมงไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นลิตร แต่พอพอพี่ภูเก็ตเล่าเรื่องรายละเอียดปัญหาให้ฟังผมก็เลยอ่ะจริงๆผมผมเติบโตที่โลกนะฮะ ผมจะให้เอ่อถ้าเป็นระบบกรองน้ำผมที่นี่ผมจะให้ หนึ่งชั่วโมงผลิตได้สองหมื่นลิตร นะครับผมจะเป็นคนมาจัดการที่นี่เองเอ่อที่สำคัญก็คือผมอยากบอกพ่อแม่พี่น้องก็คือขั้นตอนของราชการและก็หรือขั้นตอนของการประปา ในการที่จะติดตั้งระบบประปาภูมิภาค ไม่รู้อาจารย์ท่านอยู่หรือเปล่าเอ่อ เริ่มตั้งแต่ทำประชาพิจารณ์นะฮะยันไปถึงน้ำประปาที่ท่านจะเปิดน้ำใช้ได้ ไม่ต่ำกว่าสองปี สองปีฮะ เพราะว่าปีงบประมาณของทางราชการกว่าจะจ่ายเงินอุดหนุนมาจะต้องไปเริ่มต้นที่เดือนตุลาคม วันที่หนึ่งตุลาคมเท่านั้นฮะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ากว่านี้อีกแล้วไม่มีใครไปบังคับเอาเงินหลวงมาได้นอกจากทางอบตไปจ่ายเงินขาดสะสมออกมานะครับทำ ข้อบัญญัติจ่ายเงิน ซึ่ง ปริมาณมากก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย ฉะนั้นข้อเท็จจริงทุกคนจะต้องรับทราบก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนไปถึงวันที่การประปาจะปล่อยน้ำให้ท่านเปิดก๊อกใช้ได้ ไม่ต่ำกว่าสองปี ผมรับประกันว่าสองปีนะ นอกนั้นไม่มีไม่มีใครทำได้ ฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองมันถึงเกิดนวัตกรรมที่ผมคิดค้นแล้วก็ไปขอ การรับรองจากสวทชมาไปรับรองมาจากกระทรวงการคลังมา ฉะนั้น ผมยินดีให้ความรู้ผมยินดีให้ข้อแนะนำฟรีทุกกรณี ไม่ว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือว่าท่านจะทำอะไรหรือไม่ก็ช่างผมยินดีจะแนะนำว่าเราจะทำอะไรกับมันเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลเพื่อที่จะทำให้การในอนาคตข้างหน้าดีขึ้นนะครับผมอยากให้ทำอย่างถูกต้อง ทำตามหลักวิศวกรรมที่ที่ถูกต้องแล้วก็เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปมากแล้วพ่อพี่น้องสมัยแต่ก่อนเราเราไม่เคยโทรคุยกันได้ไม่เคยเห็นหน้าได้ตอนนี้ก็ มันโทรคุยได้เห็นหน้ากันได้แล้ว สั้นๆเลยคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วเราจะมาเสียค่าไฟ บำรุงประปา หมู่บ้านหรือบำรุงประปาอบตในมูลค่าเดือนหนึ่งเรือนแสนต่อไปอีกทำไม เราจ่ายครับหลักพันดีไหมหลักหมื่นดีไหม เทคโนโลยีมันมาถึงแล้วเพียงแต่ว่าเราจะจับมันใช้ไหม มันมาถึงแล้วเราจะฟังคนที่เขามีความรู้หรือเปล่า หรือว่าเราจะเราแต่ใจตัวเราเองหรือเราจะเชื่อคำพูดบางคำที่ ที่มันมันไม่ได้รวมทั้งหมดนะฮะ มีความจริงอยู่ว่าหนึ่งแล้วพูดแค่ข้อที่มือเดียวหรือฝ่ามือเดียวไม่ได้เราต้องพูดทั้งหมด นะครับ ก็ประมาณ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดนายกอบตไม่มีใครไปดึงเงินออกมาใช้ง่ายๆได้ ทุกอย่างมันจะต้องมีระเบียบทุกอย่างมันจะต้องมีเงื่อนไข ฉะนั้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องจัดการกันเองดูแลกันเองอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะ มันจะเป็นไปได้แล้วผมขอเสนอตัวเองเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมนายศิระขันยศเจ้าของนวัตกรรมประปาไทยคนเดียวครับ ที่ได้รับการรับรองขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ ต้องไปกันหมดเลยยกคนเดียวก็เป็นทางเลือกนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะตัวเท่าไหร่คะ
ห้าแสนบาทครับ
เป็นสักห้าหมื่น
ห้าแสนบาทนายกสามารถใช้ พรบซื้อเฉพาะเจาะจง
ห้าหมื่นกันซื้อสักสี่ตัว ก็มันเป็นเรื่องที่จะต้องมีแผนเนาะเพราะว่าเป็นราคาสูงเหมือนกัน
ห้าแสน นายกใช้พรบจัดซื้อจัดจ้างเฉพาะเจาะจงได้เลยครับเรียกมาตกลงราคาได้ครับมาถามผอฟังได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ต้อง ต้องมีแผนมีประชาคมเหมือนกันค่ะ
อ่า ครับครับก็นั่นขั้นตอนนั้นปกตินะ
ค่ะต้องมีแผนเหมือนกัน
แต่ของเราติดตั้งหลังจากที่ท่านทำสัญญาได้ไม่เกินสามสิบวัน
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็พอดีอันนี้เราพูดแทนหมู่บ้านของเรามีอีกเจ็ดหมู่บ้านนะคะที่ที่ ที่ทำระบบประปาด้วยหมู่บ้านเอง
ครับ
ก็ มีโอกาสอาจจะต้องเชิญท่านไปพูดในแต่ละหมู่บ้านเนาะที่เขาบริหารจัดการกันเองนะคะเพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับนวัตกรรมที่ท่านพูดถึง
ครับ ครับ
นะคะ
แค่แค่แค่เงื่อนไขเรื่องค่าไฟฟ้าของมอเตอร์ใช้ปั๊มน้ำนะฮะของเราต่างกันประมาณเจ็ดเท่าแล้วครับ
ค่ะก็ ใช้เวลาไปเยอะนะคะท่านผู้กองกับผู้พันมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ผู้กองมีอะไรไหมคะ วันนี้เราก็ได้มีข้อมูลดีๆเนาะเพราะว่า
ก็ขอบคุณฮะที่ มาร่วมประชุมกันวันนี้วันนี้เรามีวิกฤตเรื่องน้ำประปากันทั้งหมู่บ้านก็ทำให้ เพื่อนบ้านเนี่ยมากันเยอะ นะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะการประปาส่วนภูมิภาคก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านหลายคนก็ อยากจะเลือกทางนี้ผมก็เพียงแค่นำเสนอข้อมูลอีกมุมหนึ่ง นะเผื่อว่า จะสนใจนะเพราะว่าปัญหา อยู่เนี่ยเขาหายตัวไปแล้วทำให้ระบบกรองน้ำมันตัน พอมันตันน้ำก็ไม่ไหลกันทั้งหมด เพราะนั้นหัวใจของน้ำไม่ไหลก็คือระบบกรองน้ำนั่นเอง นะ ถามว่า น้ำต้นทุนเนี่ยเรามีเยอะไหมที่อยู่ในบ่อใต้ดินเนี่ยซอยเก้าซอยสิบเนี่ยสองร้อยคิวนะ สามารถสูบขึ้นหอสูงได้สี่ครั้งนะ หอสูงนี่ห้าสิบคิวนะเพราะนั้นเรื่องความยั่งยืนความมั่นคงผมว่าหมู่บ้านเรามี ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ซอยหกนี่ร้อยห้าสิบคิวนะ ถังใต้ดินนะ แล้วถังบนดินอีกนะ สองร้อยกว่าคิวนะนะครับ หออื่นๆก็เหมือนกันนะทั้งทั้งสี่จุดห้าจุดเนี่ยประมาณสองร้อยคิวนะผมถามผมถามที่สนธยาเมื่อเช้า นะ เพราะนั้น ถ้าประเด็นเรื่องความยั่งยืนผมมั่นใจ ว่าหมู่บ้านเรามีความยั่งยืน น้ำก็ดีเราพอ นะเพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องระบบกรองน้ำเท่านั้นเอง ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลให้ เพื่อนบ้านตัดสินใจครับขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วแล้วอย่างนี้ท่านนายก จะลองดูตัวอย่างสักหนึ่งบ่อ ไหม
ตัวอย่างอะไรคะ
คือ
อ๋อ
ทำ
กองเนี่ยนะคะโอ้ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะมันต้องไปไปเรื่องของแผนนะคะ แล้วก็ต้อง สำคัญที่สุดก็คือหมู่บ้านที่จะต้องเหมือนเหมือนเวลามีประชาคมก็เสนอว่าเราจะซื้อเครื่องกรองตัวนี้
มีสินค้าทดลองไหม
ค่ะ เอาเห็นด้วยกันสินค้าทดลอง
สินค้าทดลองไหม
ค่ะก็ สุดท้ายแล้วนะคะมีใครเพิ่มเติมผู้ใหญ่มีอะไรไหมคะท่านสจ ท่านสจบอกวันนี้รู้สึกวิกฤตนะคะก็เลยนั่งฟังเป็นเป็นสักขีพยานให้เรา ก็ขอบคุณท่านผู้จัดการ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ นายกนะครับแล้วก็ทางผอนะครับประปาภูมิภาคนะครับผมร้อยเอกสุพจน์ศรียังนะครับ ตำแหน่งนายทหารเครื่องมือช่างกองพลทหารสามนะครับปัจจุบันก็ เป็นหัวหน้าฝ่ายแผนนะครับศูนย์อำนวยการบริหารน้ำ ภาคเหนือนะครับก็ทำงานได้ประมาณหกเดือนนะครับก็รู้ปัญหานี้ดีนะครับเรื่องน้ำในภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาและก็จะมีเรื่องส่งมาที่กอรมนนะครับหน่วยงานของผมก็จะเข้าไปตรวจดูพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ย เขาจะขอมาในการ ขุดบ่อบาดาลนะครับจากโรงเรียนทางพิจิตรอะไรหลายๆที่นะครับ ขอมาเพื่อขุดเจาะบ่อบาดาล ถามว่าของภูมิภาคดีไหมดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยกตัวอย่างว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย เรามีรถกลางเก่ากลางใหม่อยู่คันหนึ่งนะครับคือเราใช้ได้เรายังใช้ได้อยู่แต่ทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกอง เติมน้ำมันเป่ากองอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับก็เหมือนประปาเนี่ย คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มาดูเลยนะครับไม่มาดู เนี่ยน่าจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มันมันมันดูดีขึ้น และผมมั่นใจว่า รถเก่าคันนี้ยังวิ่งได้อีกนานนะครับ ดูจาก น้ำประปาที่มีการสำรวจต่างๆจาก กรมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยคือผมจะทำงานสอดคล้องกับกรมทรัพย์ชลประทานนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำ ทางภาคเหนือเนี่ยผมก็เป็นคณะกรรมการตัวรองในส่วนของกองทัพนะครับก็มีผอ.ศูนย์น้ำไปเป็นตัวจริงแล้วผมเป็นหัวหน้าฝ่ายแผนนะครับก็เป็นคณะกรรมการรองลงมานะครับในการดูแลเรื่องน้ำ เขาขอฝากให้พวกเราได้ ได้รับทราบว่าเราคงจะให้ทาง ทางทาง อบตสมอแขเข้ามา จัดคนเข้ามาดูแลก่อนนะครับพอถึงวันนั้นมันยังไม่ดีขึ้นนะครับก็หาหนทางอื่นมาไม่ว่าจะเป็นทางที่ ที่นวัตกรรมใหม่หรือว่าทาง ทางภูมิภาคนะครับทางภูมิภาคนี่จะเป็นน้ำก้าวหน้านะครับ หนึ่งถึงสิบหน่วยนี่สิบบาทยี่สิบสตางค์ นะครับสิบเอ็ดหน่วยถึง ยี่สิบหน่วยนี่สิบหกบาทยี่สิบหน่วยถึงสามสิบหน่วยนี่สิบเก้าบาทนะครับยิ่งใช้มากยิ่งแพงนะครับของเรานี่ใช้น้ำ สมมติว่าเราใช้น้ำร้อยหนึ่ง อัตราการใช้ของภูมิภาคเท่ากัน ก็จะเป็นสองร้อยบาทนะครับก็แจ้งให้พวกเราได้พิจารณาในส่วนนี้ด้วย ผมอยู่ในส่วนนี้ก็คงจะเอาสิ่งดีๆมาให้กับพวกเรานะครับคงไม่อย่างงู้นอย่างนี้ในการที่จะไปไปพูดเข้าข้างใดเข้าข้างหนึ่ง นะครับก็ในส่วนของผมว่ามีบ้านอยู่ที่นี่แล้วผมซื้อบ้านหลังนี้มาก็คิดดีแล้วเอ้ย มันมีประปาและก็น้ำก็ไหลดีด้วยมันมีช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับไม่กี่วันมานี่เองนะครับที่หมู่บ้านเราถึงขั้นวิกฤต ก็ขอฝากพวกเราได้ได้ ทนอีกนิดนึงนะครับดูดูการพัฒนาและผมถามนายกตรงนี้เลยครับว่าที่จะรับสมัครคนสองคนมาดูแลยังรับอยู่ไหมครับ ใครจะสมัครครับ สมัครนี่ต้องต้องดูดูความสามารถด้วยนะครับว่าคุณมีความสามารถขนาดไหน แก่เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนี้ต้องตรงดูอะไรประมาณนี้ครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขออนุญาตเป็นช่วงสุดท้ายนะคะรบกวนเวลาของพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดนะคะขอบคุณแล้วก็ขออภัยในความติดขัดในครั้งนี้นะคะในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่รับถ่ายโอนสาธารณูปโภคมาอยู่กับอบต.ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้อง เอ่อขออภัยแล้วก็ขอรับ การดูแลตั้งแต่บัดนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ดูแลอยู่แล้วแต่เราไว้ใจ คนพนักงานของเราสองคนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่รอคนเข้ามาเนี่ยเราก็มีกำลังหนักก็ผู้ช่วยกุหลาบกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เล็กนะคะที่คอยเป็นหูเป็นตาเพราะว่าจะรายงานกันตลอด มีอะไรปั๊บนี่ ผู้ช่วยไปดูให้หน่อยนะคะผู้ช่วยก็จะถ่ายรูปส่งไลน์หน้าบ้านบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วก็พยายามจะปรับสถานการณ์ให้มัน ให้มัน ให้มันดีตลอดนะคะก็อย่างที่ท่านปลัดพูดไปแล้วว่าเราจะเจาะบ่อบาดาลภายใน สามวันหรือว่าในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็ระบบซอยหกเราจะมาเปลี่ยนทรายนะคะแล้วก็ซ่อมแซมเป็นวาล์วเป็นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าพบต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินการเปลี่ยนให้ทันทีเพราะว่าอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่อยู่อบตนั้นมีพร้อมมีพร้อมจริงๆค่ะแล้วก็สามารถนำมาใช้ที่นี่ได้เลยนะคะก็ขออนุญาตในสามเรื่องที่ผ่านมาที่เราได้รับความร่วมมือตั้งแต่เรื่องการชี้แจงเรื่องเงินการชี้แจงเรื่องเข้ามาดูแลบอมน้ำกองช่างทำอะไรบ้างจนกระทั่งขอบคุณทางประปาส่วนภูมิภาคทุกท่านนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์มาสร้างทางเลือกให้กับคนหมู่เจ็ดนะคะแล้วก็ท่านผู้แทนของหมู่บ้านที่เป็นกำลังหลักแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งดูแลในเรื่องน้ำไม่ไหลท่านก็จะรายงานทางไลน์ให้เราดูตลอดและท่านก็ยินดีที่จะ อยากจะตั้งเป็นคณะกรรมการที่ดูแลเองเราก็จะ รับแล้วก็จะยินดีจะให้ความร่วมมือกับหลายๆส่วนงานที่เราพูดถึงมานี้นะคะ แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยเราก็อยู่ต้องอยู่แต่ ผู้ใช้น้ำนะคะวันนี้เนี่ย ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะมีผู้มาร่วมประชุมกับเราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดท่านนะคะก็เป็นการดำเนินงานต่อไปในเรื่องของ เอ่อการที่เราจะเลือกทางเลือกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ท่านผู้กองผู้พันแล้วก็ทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือที่มาร่วมประชุมแล้วก็ด้านนอก นะคะขอบคุณใหญ่เอฟขอบคุณท่านสจอ้ำนะคะแล้วก็ผู้ช่วยกุหลาบก็ขออนุญาต ยุติการประชุมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ